มันก็บ่ายเย็นได้
ใช่
ไม่ความจริงแล้วถึงบอกว่าถ้าเกิดถวายห้าใช่ป่ะตอนเช้าถวายเสร็จปุ๊บตอนเย็นเราจัดแบบสมมติว่าเราจัดโรงทานเราอาจจะหากิจกรรมอะไรให้แบบ ให้ทำอ่ะมันเช่นอะไรมันต้องมีอะไรให้ทำอ่ะถ้าคนแถวนั้นเขาทำอะไรกันอะปกติ
เขาทำหน้า
เหมือนปันสุขอะความสุขมันก็ต้องมีแบบเล่นเกมแบบอ่ะใครแบบว่าแต่ว่า
เล่นเกมแล้วมีของขวัญเออ
เออแต่ว่าก็ต้องจำกัดคนไง วันจะได้เยอะสักเท่าไหร่
คนก็ต้องมาดูกันไง ได้ได้หนูจะเอาเท่าไหร่ก็เอามาแล้วก็
หรือแบบใครมารับบัตรคิวไว้แล้วอันเนี้ยก็เดี๋ยวตอนเย็นแม่มาเล่นนะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นเช่นจับสอยดาวให้แต่ว่าโอ้ยรันแรกก็ได้เหมือนเดิมแล้วก็จับให้ให้ของของขวัญเป็นของขวัญให้คนแถวบ้านแม่
และอันเนี้ย แล้วแม่ก็จะบอกว่าโอเคหมู่นี้มากี่คนลงชื่อมีคูปองถ้าไม่มีคูปองก็เล่นอะไรไม่ได้ตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าเราให้คูปองกี่คน
อ่ะอย่างเงี้ย
แล้วใครจะมาเพิ่มก็คือเราเราเขาจะมาดูก็ดูได้แต่บางทีเรามีน้ำใจเราก็จะแจกอะไรก็ได้ไม่แจกก็ได้เพราะเขาต้องมาดู
นึกออกปะ
เอาอย่างนี้หนูกำกำหนดมาว่าห้าร้อยคนสามร้อยคนแล้วก็เรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเขาใจดีเขาจะขอมาแจมทำอะไรมาแจมกับเราเดี๋ยวก็เราเราหมายถึงว่าเขาจะเอาร้านนะมาแจมกับเราเหมือนที่เป็นงานวันเด็กอย่างเงี้ย
คืออะไร
ก็แล้วแต่เขา หรือเราจะทำของเราอย่างเดียวก็ได้
มันมันควรเป็นยังไงอะพี่พี
คือถ้าเราประกาศอ่ะเขาน่าจะมีแบบ
หนูทำใหญ่ให้ได้เพราะว่ามันเป็นบ้านยายยายจะได้มีความสุข
เนี่ยบอกคือ
ยายก็ปีนี้ยายได้ไปวัดจากยายนอนติดเตียงปีนี้เตรียมเอายายไปวัดได้แล้ว
บอกว่า คือ เอาจริงๆอะหนูพูดจริงๆหนูที่หนูถามเช่นเขาชอบดูลิเกไหมเขาชอบดูวงดนตรีหรือเอาสาวรำวง
เออ
เอ
มาลงเลยอันนี้
อ
เออ
คือสิ่งที่หนูถามเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าแถวบ้านแม่เขาทำอะไรเดี๋ยวนี้ไง
คือเขาชอบ
เอาวงดนตรีมาก็ได้นึกออกป่ะ
ชอบมีดนตรีแล้วก็ชอบมีลำวง
เออ คือทำให้เต็มที่เลยจ่ายเป็นแสนก็จ่ายให้
เอางี้ อ่ะอ่ะเป็นลำวงดีกว่าเพราะว่าทุกคนจะได้ไปเต้น
เออ
น่าดี
เป็นรอบรอบรอบ
ให้คนเข้ารำวงนี้กันเลยอย่างนั้นน่ะ
เอ อเออทำบุญเสร็จแล้วก็ย้อนย้อน
ตอนเย็นแล้วก็คือจัดงานวัดให้ใหญ่เลยทีเดียวจบ
เออเออจอนตอนเย็นคือจัดงานวัดอาจจะได้คุยกับหลวงพ่อ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราหาสปอนเซอร์ช่วยลงให้หน่อยได้ใครอยากลงก็ลงให้ไม่ติดอันเนี้ย
อ่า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 บอกว่ามาย้อนย้อนย้อนยุคของของของแก้มบุ๋มกลับมาเพื่อมาทำงานวัดโอเค
มันไม่ใช่ย้อนอย่างนั้นคือหนูว่าจะปันสุขให้คนแถวบ้านยาย
จบ โอเคอ่ะโอเค
เข้าใจยัง
โอเค
เราก็ต้องไปมันมันก็
บ้านเกิดแม่
โอเค
ต้องเป็นเสาร์ที่ห้าแล้วแหละ
ก็เป็นเสาร์ห้าแล้วตอนเย็นเราทำวันนี้ก็ถึงบอกว่าไล่ไล่ระดับก่อนว่าจะเอาไงก็ยังไงจะไปถวายพระ
อ่าอ่าเดี๋ยวหาลำวง
ตอนเช้าถวายพระเสร็จปุ๊บตอนเย็นมีกิจกรรม
ไล่ว่าจะเอาสเกลไหน
อืม
ใช่แล้วก็ไล่เพราะหนูถามว่าต้องเอาอะไรบ้าง
เอาลำวงดีกว่าเพราะทุกคนมีส่วนร่วม
อ่าแล้วก็ถ้ากิจกรรมจะจับรางวัลหรืออะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนึกออกปะ
หรือสองอย่างก็คือมีดนตรีแล้วคนเต้นเขาชอบออกกำลังกายโดยการเต้น
แล้วถ้าเต้นก็ได้ภาพคนแถวนั้นน่ารักเลยเพราะคนแบบ
น่ารักเลยแล้วก็ลำวงก็เหมือนกัน
เต้น วงดนตรีหรือว่าไม่ได้วัยรุ่นมันจะเยอะ
วัยรุ่นเยอะจะเอาเอาลำวง
ไม่งั้นเอาเป็นลำวง
อ่าลำวงย้อนยุคอืม
มันก็จะน่ารักเต้นแบบยกแยกยกแยก
แล้วมันจะน่ารักด้วย
แล้วก็ขึ้นไปเวทีแล้วก็แต่งตัวย้อนยุคกัน
แล้วลำวงย้อนยุคเวทีเขาแต่งตัวแบบ
อ่ะเช็คชื่อลำไยเลย
เออโอ้โห
อยากร่วมปันสุขด้วยกันไหมคะ
เออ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 
ไม่มีคิวค่ะ
เอา เฮ้ยไอ้นี่ไง
อ่ะตัวไอเสือเช็คกินลำไยเลยค่ะอยากปันสุขด้วยกันไหมคะ
ไอ้อะไรนะ อะไรนะที่ที่น้องน้องน้องน่ารักน่ารักที่เราเราเราไอ้นี่กันอะอะไรนะ
อร่อยไหมเหรอ ไม่ถึงกระบี่ไหม
เจนนี่อะเอาเจนนี่ไปไหม
เจนนี่
เจนนี่อยากไปนะ
ท้อง มานั่งขาย
คลอดแล้วนี่ คนที่สองยังเหรอ
ยัง ยัง
เลิกคิดเอาแค่ลำวงน่ารักน่ารักเราก็พอเดี๋ยวมันใหญ่โตมันจะคุมไม่อยู่
ไอ้นะ
อืมอืม
ทีมเราก็เร็วก็ลากกันยิบก็ย่อยขนาดนี้
ไม่แต่ละวงแถวต่างจังหวัดสนุก
สนุก
ใช่แค่ลำวงง่ายๆพอ
แล้วก็แล้วก็เป็นล้อม
บ้าน
แล้วมันล้อม
ใครเต้นสวยก็มีรางวัล
มันล้อมลำวงกันเฉย
ใช่โอเค เพราะเขาเล่นอยู่แล้วสงกรานต์เขาจะมี
ชิมไหม ไปแห้งไหม
พี่เกียจเคี้ยวอ่ะพูดตรง
เดี๋ยวกินมาเลยนะ
คิวก็ให้แม่เคี้ยวแทนตอนเด็กๆกัน <laughs> แม่จะเคี้ยวข้าวแทนลูกอ่ะแต่แต่คุณ
ๆไปอยู่เกาหลีกันถูกกินข้าวมื้อเดียวไม่บอกป่ะพอที่ไม่แบบกินเคี้ยวมันหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ แต่แต่แม่น่ะ แม่รู้ไหมสำหรับแก้มบุ๋มเนี่ย
น้องหนุ่ยอยู่ไหนอะ
พี่หนุ่ยเหรอพี่หนุ่ยอยู่ข้างล่าง
เรียกพี่หนุ่ยขึ้นมาหน่อย
เอาผักขมมาป่นป่นป่นในเครื่อง
นี่แม่ก็ยังไลฟ์อยู่เหรอ
แล้วก็เอาเนื้อ ฮะ
ยังไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
เอาตายไม่ลืมปิดไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ว่าอะไรหรอกอุ้ยตายแล้วทำไมพูดไม่รู้เรื่องคนมาหนึ่งจุดเคแล้วลูกพีช
มาฟังเรื่องราวไง
มันน่าจะมาสามเค ไม่ <laughs> เป็นไรธรรมชาติลูก แต่ดีนะเขาจะได้ไปร่วมกับเรานะอืมมันเป็นอะไรที่เราเป็นฝักหยุดนะเดี๋ยวเป็นอะไรโรงพยาบาลไกลนะ เกษมราษฎร์ไม่ได้อยู่แถวนี้นะจะได้อยู่แค่บางนาบางช่องบางนานะบอกก่อนนะถ้าเกษมราษฎร์นะเอาอยู่นะ
ไม่ไกลก็น่าแหละโรงงานโรงพยาบาลปากช่องนานา ใช่ใช่ไหมคะ
บอกให้ก่อน
น่าดีขึ้น
ใช่เหรอ พี่พีทหน้าใสเนาะติ๊กเลยอ่ะหน่อยอ่ะ
บอกเลยว่าซ่า
มาดูแต่งตัววัยรุ่นมากอะเด็ก
ซ่า
พีทแต่งตัววัยรุ่นมากลูก
พีทเหมือนเด็กไม่แก่
หน่อยอ่ะอยากเปิดคลินิกบ้างเลยอ่ะ
เหมือนเด็กเลย เนี่ย
จริงพี่พีทเหมือนเด็ก
มันยิ่งกว่าคลินิกอีกอะเหมือน
สวัสดีนะครับ
เหมือนในนี่เลยอะเหมือนเหมือนแบบเกาหลีอะ
อืม
เหมือนเกาหลีสิบแปดอะ
ไอเดีย
อวยลูกเขยเวอร์
เอาก็เรื่องจริงเอาคิว
อ่ะจริงๆไม่แก่
อวยสิบแปดเลยเหรอ
เอาก็ก็ดูหน้าเขาดิจะไปคิดอะไรล่ะเออ
เอาสิบแปดเลยเหรอสักสามแปด
เราก็ต้องย้อนยุคจริงไหมลูก
ยี่สิบปีเลยเหรอ
แม่หกสิบแม่ยังแอปนอนแป๊บเดียวสองชั่วโมงตื่นมาก็เด็กแล้วมันต้องอดทน
อวยลูกเขยเวอร์
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะโรงพยาบาลเท่านั้นที่จะช่วยได้อย่าทำเองล่ะ
ใช่
ครีมมาซื้อมอรีน่าได้แต่หน้านั้นดึงยังไงก็หาคลินิกที่เชี่ยวชาญนี่เจ้าของก็อยู่นี่อ่ะ คุยได้เมื่อกี้เห็นใครจะไปตัดกระเพาะเนี่ยเข้ามาเลยอ่ะมีพิเศษนะแต่ตัดกระเพาะนะ
ได้ครับ
อ่าบอกเลยนะเออเห็นไหมเราเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเราต้องเป็นอย่างนี้ต้องเท่
แมงวันมาขี้ใส่หน้าตอนไหนเต็มไปหมด
อะไร
จะเปลี่ยนโงเฮงไง
อุ้ยอะไรหาตลบ
อุ้ย
ดูไปบุญนั่งนั่งเองไว้วันนี้
โทรศัพท์อยากกินข้าวมันไก่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ่าระวังนะเดี๋ยวตกนะ
มาแล้ว
นางร้ายไตแลนเดีย
สองเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ความก็ไม่เป็นไรขอวันนี้ขอ ห้าเค เนาะ ห้าเคได้ไหม
ไม่ได้แม่ลีลุกเต้น
พี่ดาว
ออกกำลังกาย
พี่หนุ่ย
คนอยู่เยอะ
อ่ะคิว recap
หา
เอาเดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึงนะคะถึงคนจะดูเยอะเพราะว่าต้องคุยงานเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นนะฮะ
ไม่ต้องปิดหรอก แม่ทำอะไรแม่ทำเลย
ปิดไม่ต้องปิดนะลูกนะ
เอาที่แม่มีความสุข
ไม่เอาอ่ะไม่ดีไม่ดี
ไม่อะพี่แม่ได้ได้
เอา คิว หนึ่งจุดสามเค มันเสียดายอะคิวเอา
เออ
แล้วค่ะแม่
ไลฟ์ต่อไปเอาให้ถึง
อ่ะคิว recap เร็ว
อื มเพราะ
ไม่ก็คือเดี๋ยว
พี่ชิบหาย
สู่เพื่อนเออคือพี่หมูมันยังติดเรื่องการถวายพระแก้วใช่ไหมคะ
อ่ะ
ที่เราเคยไปถวายกันเนาะ
อ๋อที่ที่ที่ราชบุรี
ใช่ใช่ใช่ทีเนี้ยเหมือนพี่หมูเขาก็อยากไปพอไปปุ๊บเขาอยากไป
อืมอืมอืมใช่ ก็ต้องคุยงานนะน้องคิวออกจออ๋อน้องคิว ไม่เมื่อกี้มันกระเด็นไปทางคิวนะ
ต่อต่อไม่เอาต่อเลยต่อเลย
อ่ะทีนี้ทีนี้พี่หมูก็เลยกะว่าจะไปทำอะไรที่แบบว่าเพื่อแบบปันสุข
อันนี้อันนี้ อ่ะปิดเสียงตรงไหน
พี่หมูก็เล่นคิดว่าแบบเอ๊ะพอเราถวายเสร็จอยากทำอะไรให้แบบเออบ้านยายอย่างเงี้ยแบบหรือเอาบุกเออแต่
จะได้เข้าสู่พื้นที่